เป็นคนที่ผมรักและอย่างที่บอกว่าผม ขาดไม่ได้ ผมนึกไม่ได้เลยว่าวันหนึ่งที่ผมไม่มีพลอยในชีวิตจะเป็นยังไง
รู้สึกว่าคนนี้แหละ
ค่ะ
ที่เราอยากจะใช้ชีวิตของเราด้วยเสียดายแค่ว่าเจอกันช้าไปนิด
อืม
พลอยไม่ใช่my number one but she will be my only one คือไม่ใช่แค่เป็นที่หนึ่งในชีวิตผม แต่เป็นคนเดียวหนึ่งเดียวในชีวิตผม ดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆนะครับ ที่ ภรรยาผมเป็นคนที่น่ารักและเป็นคนที่สวยแล้วก็จิตใจดีครับ แล้วก็ครอบครัวน่ารักมากครับ ครอบครัวของ ทางน้องพลอยนี่คุณพลอยนี่คือครอบครัวทุกคนน่ารักกับผมมาตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ เป็นครอบครัวที่ ใหญ่แต่ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นด้วยครับ
พี่พลอยคะ
พลอยเป็นยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกค่ะ
ก็เป็นวันที่มีความสุขมากๆนะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วจะเริ่มต้นชีวิตกับคนที่เรารักที่สุดในโลก ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้อง happy ที่สุดอยู่แล้ว ก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตกับ ครอบครัวใหม่ของทั้งสองคนมารวมกันเป็นหนึ่งครอบครัวที่ใหญ่มากๆตอนนี้ แต่ก็อย่างที่พี่เคลลี่พูดเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ถือเป็นวันที่พลอยและพี่เคลลี่มีความสุขมากที่สุดค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยตื่นเต้น ยิ่งต้องมา speech บนเวทีอะเนาะมันคืองานเราเป็นงานเล็กๆงานอบอุ่นแต่เป็นงานเขาเรียกว่างาน western คือบางทีเราไปพูด speech อย่างเงี้ยทุกคน คือเราไปพูด speech ทุกคนตั้งใจฟัง ทุกคนเงียบทุกคนโอ้โหเขาตั้งใจฟังมาก และหลาย ๆ คนก็ เขียน speech มาเลยนะเตรียมมาอย่างดีแต่เราสองคนจากที่
อ่า
ก็ ไม่ได้เขียนคือแค่คิดเอาไว้ก็อยากพูดออกมาจากใจมากกว่าแต่จริงมีประมาณครึ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้พูดออกมากับพลอยนะครับ
ค่ะ
ก็
แต่รู้กันอยู่สองคน
อ่า
<laughs>
คนนี้แหละเออ
ก็อย่างผมนะครับผมเรารู้สึกว่าเราคบกันมา2 ปีแล้ว เป็นคนที่ผมรักและอย่างที่บอกว่าผม ขาดไม่ได้ ผมนึกไม่ได้เลยว่าวันหนึ่งที่ผมไม่มีพลอยในชีวิตจะเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าคนนี้ใช่คนนี้เป็นคู่ชีวิตของผมจริงๆอย่างที่ว่าทั้งพลอยเองและทั้งครอบครัวด้วยครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่นอกจากที่พลอยจะน่ารักกับพี่ แต่ ครอบครัวของพลอยก็ น่ารักแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับพี่
ค่ะ แล้วพลอยล่ะคะ
ค่ะ พลอยว่าเราสองคนมีอะไรที่ แตกต่างกันก็เยอะ แต่เหมือนกันเนี่ยน่าจะมากกว่า โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญสำคัญทั้งนั้น ความรักที่เรามีให้กับครอบครัวและเพื่อนๆของเราทุกคน ทำให้เวลาอยู่ด้วยกันแล้ว ไปกันได้ รู้สึกว่าคนนี้แหละ
ค่ะ
ที่เราอยากจะใช้ชีวิตของเราด้วย เสียดายแค่ว่าเจอกันช้าไปนิด
คือพลอยเขาเป็นคนที่รักครอบครัวนะครับเราเลยว่าเขารักครอบครัวขนาดนี้เขาเป็นคนที่เสียสละ เพื่อครอบครัวเสียสละเพื่อผมในหลายๆเรื่องแล้วก็ ในเรื่องแบบไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารการอะไรที่ผมชอบเขาก็จะแกล้งทำเป็นว่าเขาอิ่มแล้วเขาไม่พอแล้วแต่จริงๆผมรู้เลยว่าเขาแกล้งเพื่ออยากให้ผมทานแล้วก็ให้ครอบครองรีโมทให้เลือกหนังให้เปลี่ยนช่อง จริงๆแล้ว
ห้ามจับรีโมทนะคะบ้านนี้พี่เคลลี่จับรีโมทได้คนเดียว
แต่เขาเป็นคนอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนที่กตัญญู นี่แหละครับคือคนที่เราอยากจะใช้ชีวิตด้วยครับ
ค่ะ
ทางครอบครัวพี่พลอยเขาฝากฝังอะไรเราไว้ไหมครับพี่เคลลี่
ก็เราคบกันมา2 ปีแล้วจริงๆผมก็ได้ รู้จักกับครอบครัวของพลอยได้ไป เราได้สนิทสนมกัน ครอบครัวเขาก็ได้ต้อนรับผม อย่างดีกันเองกับผมมาก รับผมเป็นหนึ่งในครอบครัวก็รู้สึกว่าเราสนิทกัน ในระดับหนึ่งนะครับสนิทกันมากๆเหมือนผมรักเขาเหมือนครอบครัวผม เขาก็ฝากให้ดูแลพลอยให้ดีแต่ผมเชื่อว่าเขาก็ ก่อนที่เราจะแต่งเนี่ยเขาก็น่าจะดูผมมาสักพักแล้วก็น่าจะรู้ว่า เราคงมีเขาเรียกอะไรอ่ะ ความสามารถที่จะดูแลพลอยได้ศักยภาพพอที่จะดูแลที่จะรักเขาและรักเขา
ค่ะ
จริง แล้วก็พร้อมที่จะดูแลเขาอะครับ
มีคำมั่นสัญญาให้กันไหมครับทั้งคู่
พี่พลอย
ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า พลอยไม่ใช่ my number one but she will be my only one คือไม่ใช่แค่เป็นที่หนึ่งในชีวิตผมแต่เป็นคนเดียวหนึ่งเดียวในชีวิตผม
พี่พลอยคะกว่าพี่เคลลี่จะแบบ
ค่ะ
อ่ะ
เอาพอละ
เขามาสัญญาพี่พลอยกันนะ
ค่ะก็จะอยู่เคียงข้างพี่เคลลี่ไปตลอด through the good times and the bad I'll always be here by your side and I'll never leave you.
อย่างวันนี้เราจะฉลองแต่งแล้วถือโอกาสเลิกดีในการจดทะเบียนสมรสไปในตัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ คือวันนี้เป็นวันที่เป็นฤกษ์ดี ก็ทุกอย่างคือตามที่เราได้ฤกษ์มาด้วยนอกจากวันแล้วก็เวลาที่จะจดทะเบียนสมรสก็คือบ่าย 2 โมง
ขออนุญาตพูดถึงแหวนนิดนึงค่ะ
<chuckles>
แหวนเพชรบนนิ้วพี่พลอยสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้มีความวงนี้มีความหมายยังไง
เอาวงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
วงแรกนี่คือวงที่ คุณป้าผมมอบให้คุณป้าซึ่งจะเพิ่งเปรียบเสมือนคุณแม่ผมคุณแม่ผมไม่อยู่แล้วนี่คือพี่สาวคุณแม่
ป้ามั่น
ผมก็อยู่กับคุณป้ามา ตั้งแต่เด็กอยู่ที่อเมริกาด้วยกันเขาก็เลี้ยงดูผมเหมือนแม่คนหนึ่ง พอเขารู้ผมบอกเขาว่าผมจะแต่งกับพลอยเขาก็บินมา30 ชั่วโมงเลยนะครับเขาบินมาทันที แล้วพอเขามาถึง เขาก็เรียกพลอยไปหาแล้วเขาก็อยากจะมอบของขวัญให้ก็คือเป็นแหวนแต่งงานของคุณป้าผมเป็นแหวนแต่ง ที่เขาแต่งงานเมื่อ50กว่าปีที่แล้ว เขาก็บอกให้เราว่าเนี่ยแหวนเนี่ยเป็นแทนความรักของเราให้เราอยู่และรักกันให้นานกว่าที่เขาอยู่และรักกับคุณลุงผมก็ให้ยาวกว่า50ปีนะครับผม
ค่ะ
แหวนประจำวงตระกูลเลยไหมครับพี่
ใช่ครับแหวนของ
และอีกหนึ่ง
ส่วนอีกหนึ่งวง
อันนี้ก็คือ ก็อันนี้เขาเรียกว่า wedding band นะครับคือแหวนแต่งงานอันนี้ก็ แหวน ก็อยากจะมอบให้นะครับเพราะว่าการที่ ตอนแรกเรากะว่าเราจะจัดงานต้นปี พอไปดูได้ฤกษ์ มาโอ้ก่อนวันเกิดผมแล้วก็ได้มาวันที่2ตุลาผมจริงๆยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเซอร์ไพรส์หรือสู่ขอเขาผมก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บเป็นความลับจนเมื่อกี้ตอนไปรับตัวเจ้าสาวตอนเปลี่ยนชุดแล้วรับเดินเข้ามาผมก็ไปคุกเข่าแล้วได้ขอเขาเพราะมั่นใจแล้วว่าเขาต้อง say yes ก็เลยไปขอเขา ก็เป็นแหวนที่ผมอยากมอบให้เขาจากผมครับ
วันนี้ก็เลยมีแหวนแทนใจสองวง
สาม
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 วง
สามวงด้วย
สาม
happy นะคะพี่พลอย3 วง
สามวง
happy กับแหวนแล้วก็ happy กับ พี่เคลลี่ที่สุด
สามี
สามีค่ะ
เอาเพิ่มอีกไหมคะอีกสักอีกยังว่างอีกอะไร
มีอีกตั้งหลายนิ้วค่ะค่อยๆค่อยๆสะสมกันไปนะคะ
เออ พี่พลอย พี่รีบปาดเหงื่อเลยนะคะ
ไฟมันแรง
แหวนพี่เคลลี่บ้างค่ะเป็นยังไง
อันนี้เป็นแหวนที่คือ ผม ปกติเขาแต่งตัวเว่อร์ๆอะไรแต่ผมอยากได้ แหวนที่เรียบง่ายเป็นแหวนที่ คือเป็นบ่งบอกถึงความรักของเราความรักที่ผมว่า เป็นความรักที่บริสุทธิ์จากใจจริงความรักที่เรียบง่ายไม่ต้องมาหรูหราไม่ได้เวอร์วังอะไรและเป็นแหวนที่ผมจะใส่ติดตัวไว้ตลอดแล้วก็เพื่อนผมที่เห็นที่เมื่อกี้ไม่รู้ได้เห็นหรือเปล่าที่นั่งอยู่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าว เขา เป็นบริษัททำจิวเวลรี่เขาก็ได้ช่วยออกเขาก็ได้ออกแบบแหวนทุกวงให้เรา
อ่า อ่ะเรื่อง baby นะคะหลายคนเออ
โอ้ทำไม ก้าวไปไกลจัง
ยังไม่จัดยังไม่จบงานเลยค่ะแป๊บนึงนะ
แล้วแต่งงานเหรอคะ
plan เรามันยังไงบ้างคะเรื่องน้องอะวาง
วางแผน
วางแผนหรือยัง
ไว้ยังไง
ก็ ตอนแรกไม่ได้ยังเลยนะครับคือไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้อันนี้ก็อีก step ต่อไปแต่คุณป้าผมก็กระซิบว่าโอ้ก็อยากเห็นนะครับอยากเห็นหลาน ป้าเดี๋ยวต้องไปคุยกันอีกที
พี่พลอยรีบทำตาปืนเลยนะครับ
เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะเหนื่อยแค่ไหน
พี่พลอยอยากมี baby ไหมคะ
ค่ะพลอยว่าใครใครก็คงอยากจะมีกันนะอยู่ที่ว่าเวลาแล้วความพร้อมความรักมีอยู่แล้วแน่นอนแต่อย่างอื่นก็ รอดูกันแล้วกันว่าจะมีไม่มีหลานเยอะมากถ้าไม่มีลูกก็ยังมีหลานเต็มบ้านเลยก็เดี๋ยวว่ากัน
ตอนนี้เลี้ยงหลานไปก่อน
<laughs>
ค่ะพี่พลอยค่ะเมื่อกี้จดทะเบียนจะใช้นางหรือนางสาวคะเพราะมันเลือกได้เนาะ
โอ้ไม่ได้ดูไหม
ยังเป็นนางสาวอยู่ค่ะ <laughs>
เออ อ๋อ
เรื่องแหวนแล้วขออนุญาตถามถึงเรื่องสินสอด
ยังเป็นนางสาว ค่ะ
สมน้ำสมเนื้อไหมครับพี่เคลลี่คะ
ก็ ตามความเหมาะสมแต่จริงๆ ทางบ้านพลอยก็ไม่ได้เรียกอะไรจากผมนะครับคือตามความเหมาะสมนะครับก็เป็นอะไรที่อย่างที่บอกว่าเป็นความรักที่ผมว่าที่ถือว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่จากใจแล้วก็เรียบง่ายครับ ถึงไม่ได้วันนี้ไม่ได้มีพิธีแห่ขันหมากหรือวางสินสอดเลยครับเราอยากเป็นพิธีคล้ายๆกึ่งสากลเรามีพิธี สงฆ์ ตอนเช้าแต่เราก็อยากให้เป็นงานที่อบอุ่นงานเล็กถึงวันนี้ก็เป็นงานที่ถือว่าเป็นงานในครอบครัวก็มีเพื่อนสนิทที่เป็นเพื่อนของเราทั้งคู่จริงๆแล้วก็อยากจะเชิญพี่ๆในวงการอีกหลายๆท่านนะครับแต่ ในงานเช้านี้เราเป็นงานครอบครัวไปก่อนนะครับ
จะมีแผนฮันนีมูนทั้งคู่จะไปไหนกันต่อไหมครับ
ยังเลยครับอีกวันหนึ่งผมทำงานแล้วครับเริ่มละครเรื่องใหม่แล้วครับ
เรียบร้อยนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับที่วันนี้ มาร่วมงานฉลองของเรานะครับต้องขอบคุณมากๆขอบคุณสำหรับคำอวยพร
ได้ค่ะยินดีด้วยค่ะ
สำหรับทุกๆคนนะครับที่อวยพรมาให้ ผมและก็พลอยนะครับ ก็ฝากละครด้วย
โอ
นะครับขอบคุ้ณมากฝากละครด้วย
ย เขาพูดที่ถ่าย
ฝากเราทั้งคู่ด้วยนะครับฝากติดตาม ความรักของเราทั้งคู่ก็ใน IG ในโซเชียลต่างๆแต่ สัญญาว่าจะรักและดูแลเป็นอย่างดี จนวันสุดท้าย Love you.
ยินดีค่ะ
เดี๋ยวไปออกไปแล้วค่อยอินเสิร์ตภาพเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอา
สวยๆ